เมนูสุขภาพวันนี้พี่ป๊อปมีอะไรมาให้โบตันและคุณผู้ชมคะ
วันนี้นะครับเป็นเมนูลูกตาลลอยแก้วน้ำอัญชันครับน้องตัน
โอ้โห
โอ้เป็นเมนูที่แบบว่าลูกตาลเนี่ยที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนาะมีขายตามท้องตลาด
ใช
วันนี้เราเอามาทำเป็นเมนูสุขภาพกันนะครับเป็นเมนูขนม
่ อ่าค่ะ ค่ะ
ขนมหวาน
ลูกตาลลอยแก้วเนี่ยมันมีเรื่องของอะไรบ้างคะ
อ๋อมันมีสรรพคุณของมันคือลูกตาลเนี่ยมันมีประโยชน์
อ่า อืม
มันมีแคลเซียมนะครับเสริมสร้างกระดูก
อืม อืม
ให้แข็งแรงแล้วก็
ค่ะ
ฟันก็แข็งแรงด้วยมีฟอสฟอรัสสูงด้วยนะ
โอ้โหดีเลย
อืม
ผู้หญิงนี่ชอบเลยนะคะ มีฟอสฟอรัสสูง อ่าค่ะ
ใช่ครับ แล้วไฟเบอร์ก็เยอะ
อ๋อ
อ่า ลดความอ้วนได้ด้วย
ดีเลยอุ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ยว่า
อืม
ลูกตาลมีไฟเบอร์เยอะอ่า
ใช่ครับเราก็ไม่เคยคิดนะว่ามันจะมีไฟเบอร์เยอะ
ใช่ ใช
เพราะเราเห็นเป็นแบบมันนิ่มๆเนาะนุ่ม
่ เออ คิดว่าจะมีแบบคาร์โบไฮเดรตเยอะเออ
ๆอ่า
ที่จริงคาร์โบไฮเดรตก็เยอะแต่ว่าก็มีอยู่อ่า
ก็เยอะมีอยู่
มีอยู่ระดับหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าไฟเบอร์ก็เยอะด้วย
ใช่แล้วก็คือจริงๆแล้วมันคือถ้าเกิดเราเราเขาเรียกนะเรากินเปล่าๆเนี่ย
ค่ะ อืมอืม
มันช่วยบรรเทาอาการของการไอเรื้อรังได้ด้วย
อ่าดีเลยค่ะ
เออแต่วันนี้เราจะทำเป็นเมนูเย็น
วันนี้ทำให้มันอร่อยขึ้น
ใช่ให้มันสดชื่นขึ้นเพราะช่วงนี้มันร้อนจริงๆนะครับอากาศก็ร้อนเราก็เลยมาทำเป็นเมนูลอยแก้ว
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะอ่า
นะครับเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันว่าของเรามีอะไร
ค่ะ
ไม่มากครับวัตถุดิบของเราก็มีเอ่อลอนตาล
อืม ร้อนต้านค่ะ
เออบางคนเขาแบบอุ้ยลอนตาลเป็นยังไงก็ลอนตาลก็คือที่ตัวอยู่ในลูกตาล
อืม อื
บางคนบอกอุ้ย
ม
เอาลูกตาลมาบอกไม่ใช่เราเอาข้างใน
ค่ะ อ่า
ไหนเอาลอนตาลข้างในมา
ค่ะ
ลอนตาลก็จะนิ่มๆใสๆอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับอืมแล้วก็ปอกเปลือก
อืมแบบนี้เลยอ่า ค่ะ
วิธีการเขาบอกว่ามีเทคนิคนะน้องน้องตัน
ค่ะยังไงคะ
อย่างเช่นเปลือกของมันเนี่ยมันมันปอกยากเพราะมันลื่นเนาะเขาก็บอกเอาไปแช่ช่องแข็งในตู้เย็น
อ่า ค่ะ อืม
แล้วมันจะแข็งพอแข็งเสร็จแล้วมันจะปอกง่าย
ค่ะ อ่า
แค่แบบว่าปิ้นตรงเปลือกมันเนี่ยมันก็ออกแล้วอะครับนั่นคือเป็นเทคนิค
ค่ะ อ๋อเทคนิคเนาะเออไปทำกันดูนะคะ
ใช่ใช่เนี่ยมันก็เลยปอกง่าย
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็หั่นไปชิ้นๆ
ค่ะโอ้ดีจังเลยพี่ป๊อปอ่าแล้วมีอะไรอีกคะ
อืม ครับแล้วเราก็ทำน้ำเชื่อมน้ำเชื่อมก็คือมีน้ำตาลนะครับแล้วก็น้ำเปล่า
ค่ะ น้ำตาล น้ำเปล่า
นะครับแล้วสีของของของน้ำเชื่อมเนี่ยเราก็เพิ่มโดยใช้น้ำอัญชัน
ค่ะ ค่ะ อื
แต่อัญชันสดเราไม่มีเราใช้เป็นอัญชันแห้ง
ม อ๋อค่ะ
นะครับก็คือเอาไปต้มหรือเอาไปใส่ในน้ำร้อนก็ได้นะครับก็จะได้เป็นน้ำอัญชันในขวดนั้นนะครับ
อืม อืมอืมอืม อุ้ยแต่นึกถึงบนดาดฟ้าคอนโดแต่น่ะมีดอกอัญชันให้เด็ด
อ่าถ้าเกิด
เดี๋ยวจะไปทำเลยพี่ป๊อป
ได้เลยถ้าเป็นสดยิ่งดีนะครับ
เออ เป็นสดเลยค่ะอ่า
มา สดยิ่งดี
ค่ะอ่า
ก็เราอันนี้เราเราหาสดไม่ได้เราก็เลยใช้เป็นดอกอัญชันแห้ง
ค่ะ แม่ไม่ได้เอามาฝากพี่ป๊อปอ่ะไม่เป็นไรอ่า
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราส่วนที่เห็นนี่ก็เป็นของตกแต่ง
อ่า ค่ะเออ
เอ่อก็เป็นแบบเอามีแบบอยากให้มีกลิ่นหอมๆก็ใส่เป็นกุหลาบแห้งก็ได้
ค่ะอืมดีเลยน่าทาน
อ่าได้ครับแล้วก็มีน้ำแข็ง
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราเรามาทำน้ำเชื่อมกันนะครับเดี๋ยวปิดไฟก่อนนะครับใส่น้ำกับน้ำตาลเลยครับ
ได้เลยค่ะ ค่ะ น้ำเปล่าเลยนะคะ
น้ำเปล่าครับ
อ่า
อ้าวน้ำเปล่า น้ำตาลทรายใส่หมดเลยนะครับ
ค่ะ
ของหวานก็ต้องมีน้ำตาลเป็นเป็นตัว
ค่ะ
ทำน้ำเชื่อม
ได้เลย
น้ำเชื่อมนี่เราทำเก็บไว้ก็ได้ ถ้าเราไม่ชอบหวาน
ค่ะ อ่า
เราก็ใส่แต่พอประมาณใส่น้อยๆให้หวานปลาแรมปลาแรมก็ได้นะครับ
ค่ะ อ่า เดี๋ยวกลับไปแต่จะไปเด็ดดอกอัญชันมาแต่จะทำตามพี่ป๊อปนี้เลยค่ะ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวดูไว้เลยอ่าเราเราต้องให้ร้อนก่อนไหมคะหรือเทไปได้เลย
เราอาจจะทิ้งไว้ให้จนน้ำเชื่อมเนี่ยมันมันละลายน้ำตาลละลายนะครับแล้วให้เป็นน้ำเชื่อมสักหน่อยหนึ่งน้ำเชื่อมแบบใสไม่ต้องเข้มข้นมาก
ค่ะน้ำตาลละลาย ค่ะเราใช้น้ำตาลทรายธรรมดานี่แหละ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะอ่า ถ้าถ้าใครที่บ้านแบบมีน้ำตาลทรายที่มันเป็นสีน้ำตาลได้ไหมคะ
อ๋อแบบไม่ฟอกสีอ่าได้ได้ครับอ๋อ
อ่าอ่าก็ได้เหมือนกันเนาะเออ
อ่า
อ่าอันนี้เสร็จแล้ว
นี่น้ำเชื่อมเสร็จแล้วนะครับน้องตาลนะเย็นแล้วแล้วต้องทิ้งให้เย็นด้วยนะครับน้องตาลนี่นี่
เย็นแล้วเนาะ อ่าค่ะ
เย็น
ที่เมื่อกี้พี่ป๊อปทำแล้วมันร้อนแล้วเราวางไว้ให้เย็นก่อนนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับต้องพักให้เย็นก่อนนะครับเพราะเราจะลอยแก้วแบบเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะมาผสมในชามอ่างกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าเราจะผสมให้เกิดสีด้วยนะครับเดี๋ยวเราเอาลูกตาลที่ใส่ลงไปใน
ได้ค่ะ ใส่ลงไปเอาหมดเลยไหมคะพี่ป๊อป
ในชามเลยเอาหมดเลยได้เลยครับ
ได้เลยนะคะ อ่า
อันนี้น้ำเชื่อมของเราก็เย็นแล้วนะครับน้องตาลเราก็ใส่ลงไปในลูกตาลเลยครับลูกตาลที่เราหั่นไว้แล้ว
ค่ะพี่ป๊อป ได้ ค่ะ
เท่านี้แหละครับแล้วน้องตาลก็เพิ่มน้ำอัญชันใส่ลงไปเลยครับ
น้ำมันชันอันเนี้ย หลายคนบอกว่าทำยังไงคะพี่ป๊อป
โอ้ก็ไม่ยากเลยนะครับนี่ออกเป็นสีม่วงแล้ว
ค่ะ อ่า
อืม ก็คือน้ำอัญชันเนี่ยเราใช้เป็นอัญชันดอกอัญชันแห้งนะครับล้างทำความสะอาดนิดนึง
อืม ค่ะ อืม
หรือลวกน้ำแล้วเราก็ใส่น้ำน้ำร้อนลงไปเหมือนชงชาเลยครับเราได้สีนี้เลย
อื มแค่นั้นเลยแล้วก็วางไว้ให้เย็นอย่างนี้
ใช่วางไว้ให้เย็นครับแล้วเป็นน้ำสุกแล้วนะครับนี่
ค่ะ เอาอีกไหมคะ
เราก็ได้อาจจะเพิ่มอีกหน่อยก็ได้ครับกลัวหวานนะครับอ้าว
ไม่หน่อยเนาะอ่า อุ้ยว้า
ได้เลยครับนี่ลองลองชิมไหมครับว่าหวานไปไหมลองช้อนเอาช้อน
น่าทานเลย ได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
ถ้าหวานไปเราก็เพิ่มน้ำอัญชันลงไปอีก
อืม
หวานไหมครับ
หวานไปนิดนึงค่ะหรือว่าเดี๋ยวน้ำแข็งลงมันจะ
หวานไปนิดนึง เดี๋ยวลองน้ำแข็งลงไปอีก
เออ
มันก็จะ
อาจจะได้อืม
หวานน้อยลงนะครับ
ค่ะ อืมหรือเพิ่มนิดนึงก็ได้ค่ะ
นี่ ได้ครับ
แต่ไม่ค่อยกินหวานเยอะค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบหวานๆก็น่าจะโอเคแล้วเออ
ครับ อ่า นี่เราก็จะได้ลูกตาลลอยแก้วน้ำอัญชันแบบนี้เลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปจัดใส่ลงจานกันนะครับ
ได้ค่ะใส่น้ำแข็งด้วย
ได้เลยครับ
โอ้โห เสร็จแล้วค่ะพี่ป๊อปดูสิคะ
เสร็จแล้วครับอืม
น่าทาน
ดูแล้วสดชื่นเลยครับ
อืม ใช่ค่ะแค่ดูนะคะ
แค่ดูนะเดี๋ยวต้องไปชิมก่อน
ถ้า ใช่ถ้าชิมยิ่งสดชื่นเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
อืม ใช่ครับเย็นๆหอมๆหวานๆเนาะ
ค่ะทำง่ายมาก
แล้ว ใช่ครับแล้วก็แบบว่าได้สรรพคุณด้วยเออ
อืม ค่ะเออลูกตาลนะคะมีทั้งคาร์โบไฮเดรตมีทั้งไฟเบอร์แล้วก็มีแคลเซียมด้วย
ครับ ครับ แคลเซียมด้วยช่วยบำรุงกระดูกอ่า
โอ้ไม่น่าเชื่อว่าแบบสรรพคุณเยอะมาก
ใช่ครับขนมไทยๆของเราเนี่ยแหละสรรพคุณดีจริงๆ
ค่ะ จริงค่ะลองไปทำกันดูนะคะ
นะครับ ครับ
ค่ะ ร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ
โซนสุขภาพดี
ที่ H-Zone
H-Zone โซนสุขภาพดี